สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำ6แม่พันธุ์บอนสีที่มีเงินหลักแสนเท่านั้นถึงจะเป็นเจ้าของได้ค่ะ ในขณะนี้นะคะโอ้โหกระแสของบอนสีเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีตั้งแต่รุ่นเก่านะคะ รุ่นดึกดำบรรพ์ก็มีการเอากลับเข้ามาซื้อขายกัน แล้วก็ทำราคาได้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบอนสีเทพๆนะคะ ที่แบบว่าราคาค่างวดเนี่ยสูงปรี๊ดเลย ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน และวันนี้นะคะ 6 แม่พันธุ์บอนสีที่เราจะนำมาพูดในวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ข้อมูลในวันนี้เป็นข้อมูลจากเพจ Green Sea View ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ โดยทางเพจ Green Sea View เนี่ยเขาได้ลงข้อมูลนะคะ แม่พันธุ์บอนสีซึ่งเป็นแม่พันธุ์ที่มีหัวนะคะ พร้อมเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เลย โดยทางเพจ Green Sea View นะคะเขาก็ได้มีการไปพูดคุยกับเจ้าของสวนบอนสีแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อณพลต้นบอนเงินล้านค่ะ โดยทางสวนณพลนะคะเขาก็ได้ให้ข้อมูลนะคะ ราคาแม่พันธุ์บอนสีตัวเทพๆแต่ละต้นมานะ ซึ่งขอบอกว่ารูปภาพทั้งหมดที่เราจะโชว์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นรูปภาพจากต้นบอนสีของสวนณพลต้นบอนเงินล้านทั้งหมดทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ แต่ต้องขอบอกว่าราคาที่จะพูดในวันนี้เนี่ยเป็นราคาโดยเฉลี่ยนะคะ ราคาเฉลี่ยของแม่พันธุ์บอนสีตัวเทพๆซึ่งเรานำมาให้ชมกัน 6 อันดับด้วยกันค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ ขอยกให้กับต้นนี้เลย บอนสียอดมงกุฎค่ะ บอนสียอดมงกุฎนะคะ เป็นบอนไทยนะคะ ใบรูปหัวใจ ลักษณะเด่นก็คือลายที่กระจายนะคะ อยู่บนใบเนี่ยเป็นเม็ดสีเม็ดใหญ่ ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีชมพูนะคะ กระจายอยู่ทั่วใบเลย ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ โดยบอนสีแม่พันธุ์นะคะ บอนสียอดมงกุฎแบบเป็นแม่พันธุ์พร้อมหัวเอาไปผ่าเลยเนี่ยนะ มีราคา 100,000 บาทขึ้นไปค่ะ เห็นไหมคะ นี่แค่ต้นแรกนะคะ ถึงบอกไงคะว่าต้องมีเงินแสนเท่านั้นถึงจะเป็นเจ้าของได้ค่ะ มาถึงบอนสีต้นที่ 2 ค่ะ ขอยกให้กับบอนสีเพชรสุวรรณโชติค่ะ บอนสีเพชรสุวรรณโชตินะคะ เป็นบอนสีใบไทยเรียวยาวนะคะ ซึ่งในกอเดียวกันเนี่ยอาจจะมีได้ถึง 4 สีเลยก็คือสีเขียว สีขาว สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ แต่ว่าถ้ามีในส่วนของความขาวเยอะเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกค่ะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ โดยลายบนใบเนี่ยจุดที่เกิดขึ้นบนใบเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นประกายดาวกระจายอยู่ทั่วใบเลยล่ะค่ะ โดยราคาแม่พันธุ์เพชรสุวรรณโชตินะคะ แบบชนิดมีหัวพร้อมผ่าเลยเนี่ยก็มีราคาเริ่มต้นที่ 100,000 บาท เหมือนกับยอดมงกุฎเลยค่ะ มาถึงบอนสีต้นที่ 3 ค่ะ ก็ได้แก่บอนสีเมืองเกราะเกร็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมืองเกราะเกร็ดเนี่ยเป็นบอนสีที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ด้วยความสวยของเขานั่นเอง บอนสีเมืองเกราะเกร็ดนะคะ เป็นบอนสีใบไทยรูปหัวใจปลายแหลมนะคะ ทุกคน โดยบนใบเนี่ยจะมีสีขาวสีเขียวนะคะ แล้วก็มีจุดสีแดงเนี่ยกระจายไปเต็มเลย ยิ่งถ้าใบไหนนะคะ มีสีเหลืองเนี่ยก็จะราคาแพงขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่หายากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าลักษณะเด่นของเมืองเกราะเกร็ดนะคะ ที่ต่างจากบอนสีตัวอื่นๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีความเป็นสีขาวและสีเขียวเนี่ยขึ้นมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยล่ะค่ะ ก็เลยทำให้มีราคาที่สูงมากๆ ซึ่งต่างจากบอนสีทั่วไป โอ้ ซึ่งต่างจากบอนสีทั่วไปนะคะ ที่ต้นเล็กๆเนี่ยเราจะต้องเอาไปลุ้นว่าจะโตแล้วจะมีสีอะไร แต่ว่าเมืองเกราะเกร็ดเนี่ยจะเห็นสีขาวและสีเขียวตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เมืองเกราะเกร็ดเนี่ยมีราคาที่สูงมากๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าการเจริญเติบโตที่ช้าค่ะ เพราะว่าบอนสีเกาะเกร็ดเนี่ยถ้ายิ่งมีความขาวเยอะๆเนี่ยก็คือคลอโรฟิลเขาจะมีน้อยทำให้การสังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ ไม่ได้เติบโตเหมือนกับบอนสีชนิดอื่นๆ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยยิ่งสูงขึ้นนั่นเองค่ะโดยราคาของแม่พันธุ์เมืองเกราะเกร็ดนะคะ พร้อมหัวเอาไปผ่าขยายพันธุ์ได้เลยเนี่ยราคาเริ่มต้นโดยเฉลี่ย 110,000 บาทขึ้นไปค่ะมาถึงบอนสีต้นที่ 4 ค่ะ ขอยกให้กับบอนสีธาตุบางแก้วค่ะ ลักษณะสวยงามมากๆเลยนะคะ บอนสีธาตุบางแก้วเนี่ยเป็นบอนใบไทยรูปหัวใจนะคะ โดยลักษณะเด่นเนี่ยอยู่บนใบนั่นเองค่ะ ใบพื้นสีเขียวแล้วจะมีจุดนะคะ เม็ดสีกระจายไปทั่วใบไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีชมพูนะคะ กระจายอย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ บอนธาตุบางแก้วเนี่ยโอ้โหต้องขอบอกว่ามีใบที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ไม่ยอมทิ้งใบง่ายๆเลยล่ะค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคาสูงนั่นก็เป็นเพราะว่าหาได้ยากมากๆค่ะ โดยราคาแม่พันธุ์ที่มีหัวพร้อมผ่าเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 150,000 บาทค่ะ มาถึงแม่พันธุ์บอนสีต้นที่ 5 ค่ะ ขอยกให้กับบอนสีเจ้าปอแก้วค่ะ บอนสีเจ้าปอแก้วนะคะ มีลักษณะความสวยงามที่เด่นชัดมากๆเลย เป็นบอนสีนะคะที่มีใบกลมค่ะ ซึ่งหาได้ยากนะคะ แล้วที่สำคัญบนใบกลมนั้น ก็มีความด่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดง กระจายตัวอย่างชัดเจนออกมาได้สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะทำให้เป็นที่นิยมมากๆเลย และที่สำคัญบอนใบกลมเนี่ยหาได้ยากมากๆด้วยค่ะในประเทศไทย ด้วยความงามที่ลงตัวและก็ความหายากของบอนสีเจ้าปอแก้วนะคะทำให้ราคาแม่พันธุ์พร้อมหัวเอาไปผ่าขยายพันธุ์เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 175,000 บาทค่ะ มาถึงแม่พันธุ์บอนสีตัวท็อปเลยนะคะ ตัวที่ 6 ค่ะ ขอยกให้กับบอนสีสยามนฤมิตค่ะ บอนสีสยามนฤมิตนะคะ เป็นบอนสีที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นบอนใบกลมอีกชนิดหนึ่งที่หายากมากๆเลยนะคะ โดยบนใบเนี่ยเป็นความด่างที่สวยงามนะคะ มีลวดลายความด่าง คล้ายกับกระเบื้องโมเสกค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระดูกใบสีแดง เส้นใบสีแดงสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่โดดเด่นไปกว่านั้นนะคะ ก็คือบอนสีสยามนฤมิตเนี่ยมีความอึดถึกและทนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใบของเขาเนี่ยถ้าได้ออกมาโชว์ความสวยงามแล้วนะคะ จะสามารถโชว์ความโดดเด่นสวยงามนั้นได้ยาวนานถึง 3-4 เดือนเลยล่ะค่ะ โดยปกติทั่วไปบอนสีทั่วไปเนี่ยจะทิ้งใบอยู่ประมาณ 1-2 เดือนใช่ไหมคะ แต่โอ้โหบอนสีสยามนฤมิตเนี่ยเอาความถึกไปเลยค่ะ 3-4 เดือนสวยเด่นๆไปเลยค่ะ เป็นไงคะเมื่อพูดถึงบอนสีตัวท็อปขนาดนี้เนี่ยโอ้โหฟ้าฝนลมมาเลยนะคะก็เอาเป็นว่าบอนสีสยามนฤมิตนะคะ คนที่เล่นบอนสีเนี่ยเก่าๆเนี่ยจะทราบดีว่าบอนสีตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เทพมากๆเลย เพราะว่าบอนสีตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือปี 2563 นั่นเอง แต่ว่ามีการตามหากันอย่างมากมาย เพราะว่าในประเทศไทยน่าจะมีอยู่แค่ไม่เกิน 20 ต้นเท่านั้นค่ะ ด้วยความที่หายากแล้วก็ความสวยงามแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้แม่พันธุ์บอนสีสยามนฤมิตเนี่ยมีราคาที่สูงลิบลิ่วเลยค่ะ คือต้นแม่พันธุ์พร้อมหัวเอาไปผ่าขยายพันธุ์นี่นะคะ มีราคาเริ่มต้น 180,000 บาทขึ้นไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 6 แม่พันธุ์บอนสีตัวท็อปตัวเทพในประเทศไทยนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าเทพจริงๆค่ะ แต่ละตัวเนี่ยสวยตระการตามากๆเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็เป็นผลงานการรังสรรค์นะคะ การพัฒนาสายพันธุ์บอนสีของอาจารย์นะคะ เก่งๆในประเทศไทยเนี่ยต้องขอบอกว่าโอ้โหแต่ละท่านเนี่ยมีฝีมือมากๆเลยค่ะ และการนำ6บอนสีราคาหลักแสนขึ้นไปมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรตินะคะกับอาจารย์หลายๆท่านที่รังสรรค์บอนสีสวยๆขึ้นมาให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอ้โหพูดถึงบอนสีตัวเทพราคาแรงนี่ลมฟ้าลมฝนก็มาเลยนะคะ เอาไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ